เขาหมอนอิง รู้จักไหมเขาหมอนอิง เข้าไปข้างในอ่ะ มีแต่หมอนอิงแต่ไม่มีคนไปอิง
พ่อใหญ่
มาแอบถ่าย เอาเล่นตลกอะไรก็เล่นค่ะ
บรรยากาศอย่างนี้นะ
ครับ
จะพูดให้ฟัง ศิลปินมันต้องลำบากตั้งแต่ต้นจนจบ
โอ้โห
ไม่มีถนนเส้นไหนที่เขาจะลาดยางมะตอยให้เราเดินได้
ลำบากมันก็ลำบากเกิน
ก็เปรียบเสมือนพิณสามสาย ตึงมากก็ขาด หย่อนมากก็เสียงไม่ดัง ถ้าไม่หย่อนไม่ตึงเลย มันก็ไม่เพราะ ของทุกสิ่งทุกอย่างต้องเดินทาง เขาบอกยามดังพุ่งเปรี้ยงดุจเสียงฟ้า แม้นเทวายังสยบหลบทางได้
นั่น
จะหยิบดาวเดือนมาชมเรื่องก็สมใจ คนคงร้องไห้วันหนึ่งแน่ข่าวแพ้ดวง ทุกคนเกิดมาต้องเอาแม่เอาแม่
วันนี้มาทำอะไรกันคะ
มาเดินตากแดด ตั้งแต่เช้าแล้ว มีหน้าที่แห่ก็แห่กันไป
ข้าวยังไม่ตกท้องเลยเนี่ย
ข้าวยังไม่ตกถึงท้อง แต่ไม่เป็นไร ศิลปินกินอยู่อย่างหมู กินอย่างหมูอยู่อย่างหมา
ใช่
เงินเลี้ยงชีพมันก็ต้องหาไว้ เวลาแก่เฒ่ามา อาชีพนี้เป็นอาชีพที่หลักลอย ยามมีเงินเขาก็ว่าดี ยามเมื่อไม่มีก็เหมือนหมูก็เหมือนหมา นี่พวกเราเป็นอุทาหรณ์ ครึ่งชีวิตเลยคนครึ่งชีวิตมาแล้ว เลยหนึ่งวันของเทพเทวาแล้ว พวกเราจะอยู่สู้กันต่อไปจนชีวิตจะหาไม่
โอ้ย
นี่แหละมรรคทายกบ่
แม่นแหละครับ รับงานมรรคทายก 3,500 คนเดียวเนาะ 2 ชั่วโมง เว้าก็เชิญชวนพี่น้องก็มาเฮ็ดบุญสุนทาน เงินทานก็ตายก็ไปเอาบ่ได้เนาะแม่เนาะ
พอดีละงานวัดใกล้ๆ นี่จะเชิญไปเป็นพระ
บ่ถือกันก็มารรคทายกเก่าซะ ผู้สิเขาไปหาสแตงของหยังล่ะ เฮ้ย เมื่อยเนาะหลานเนาะ
เมื่อยจ้า
เมื่อยมาตลอดชีวิต คกมึงแฮงเมื่อยกว่าเขาบัดนี้นะ โอ้ย หยังกับกู หยังกับกู น้ำ ระวังน้ำ
ยากนำหัวหน้าแล้วยังมายากนำลูกวงอีก
อ๋อ แม่นแล้ว ชีวิตว่าคำเกินกูมีแต่ไห้เนี่ย ไห้จนตัวเองบ่มีหยังเลย ขากลับก็สิได้ของฝากติดไม้ติดมืออยู่เด้อ
ได้หยังอะของ
บักเล่นฟ้าแหงแล้วก็ว่า <laughs> เนี่ย คนเรานี่แปลกนะไอ้ยง
ครับ
มึงเห็นไหมต้นกฐิน
ครับ
พอไปอยู่กับวัดมันเป็นเงินเป็นทอง พอมาตั้งข้างรั้วทำไมเงินทองไม่มี มีแต่ลูกบักกฐินว่างั้น
อ๋อ
ต้นกับต้นกฐินเดียวกัน ห้าขวบมันจะแปลเป็นยังไง
เอาต้นกฐินวัดมันมีเงินเสียบเนาะ
อ๋อ ได้เห็นไหมอ่ะ รูปหนุมานอ่ะ
คนบอกว่าไปไหว้แม่นบ่
นั่นล่ะ นั่นล่ะ
ไปไหว้จะโชคดี หนุมานแบกภูเขาด้วยเนี่ย
เมื่อก่อนเนี่ยมาเป็นคู่ ไม้คานหักก็เลยเป็นคอน เมื่อก่อนนี่เขาสมอหาบ เดี๋ยวนี้ก็เป็นเขาสมอค้อนแล้ว ก็บ่ค้อนก็เอากระตามาบ่ได้เนาะ มันหัก มันหัก ไม้คานหัก
ค้อนเอาเลย
ค้อนอะ ว้าม่วนคักนะมื้อนี้เนาะ ม่วนม่วนตั้งแต่เช้า เมื่อยก็นำม่วนนำม่วนจังไดเนาะชีวิตอยู่นี่ อ่ะไปต่อพ่อเนาะ
จ้า
เอาอยู่น้ำแล้วก็แยกย้ายกันครับ
พ่อว่านี่พ่อ
ยังล่ะ
นี่นะ
มะกรูด
โอ้ยกันออกไปชีวิตกูคือจะเป็นกำลังเลยเนาะ มามามา